ทำไมชาวยิวทั่วโลกส่วนใหญ่ถึงรวยมาก ชาวยิวในโลกนี้นะคะมีจำนวนประชากรทั้งหมดโดยประมาณ 20 ล้านคน ก็กระจัดกระจายไปอยู่ตามต่างประเทศทั่วโลก เนื่องมาจากการอพยพหนีภัยสงครามนะคะ สงครามทะเลแดงและสงครามล้างเผ่าพันธุ์ ส่วนใหญ่ปัจจุบันอยู่ที่ประเทศอิสราเอล เมืองที่มีความแห้งแล้งและขัดแย้งทางด้านศาสนาและก็สงครามกลางเมืองตลอดมา ถึงแม้จะมีจำนวนประชากรไม่มากนะคะ ในสหรัฐอเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่นก็ตามแต่ชาวยิวก็จะมีลักษณะที่โดดเด่นที่น่าสนใจและก็น่าศึกษามากเลยนะคะ ในความเป็นผู้ที่มั่งคั่งร่ำรวย และก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมากหน้าหลายตามาก ก็ขอสรุปหลักคิดในการทำธุรกิจหรือว่าการค้าขายของชาวยิวเป็นข้อๆดังต่อไปนี้นะคะ ข้อที่1ก็คือชาวยิวมีลักษณะที่โดดเด่น ก็คือมีพันธุกรรมดี มีสมองที่เป็นเลิศ มีความขยันอดทน และก็ไม่ย่อท้อนั่นเองนะคะ ชาวยิวที่กระจัดกระจายอยู่ตามประเทศต่างๆทั่วโลกก็คือผู้ที่ควบคุมเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆไว้ ยกตัวอย่างอย่างอเมริกา ที่มีประชากรชาวยิวประมาณ 25% มหาเศรษฐี1ใน3ที่ได้ถูกจัดอันดับว่ารวยที่สุด กลับมีพื้นเพหรือว่ามีภูมิหลังเป็นชาวยิว เมื่อเทียบกับจำนวนประชากรทั้งหมดแล้วนะคะ มากกว่าชาวสหรัฐอเมริกาทั่วไปซะอีก ตัวอย่างของคนที่มีเชื้อสายยิวจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ที่เขามีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกก็อย่างเช่น อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ คาร์ล มาร์กซ์ที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์ทางการเมือง ซิกมันด์ ฟรอยด์นักจิตวิทยา สตีเวน สปิลเบิร์ก ผู้กำกับภาพยนตร์ เซอร์เกย์ บริน ผู้ร่วมก่อตั้ง Google และมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กนะคะ มหาเศรษฐีหนุ่มน้อยที่ร่ำรวยที่สุดที่เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Facebook นะคะ เขาก็มีสายพันธุ์ที่ดี มีสมองที่เลิศยอดเยี่ยมขั้นอัจฉริยะ มีความขยันอดทน แล้วก็เป็นผู้ที่ไม่ย่อท้อต่อการทำงานอีกคนหนึ่งด้วย ต่อมาข้อที่2นะคะ ชาวยิวเขามีปรัชญาและก็มีหลักคิดที่สุขุมและลึกซึ้ง คือความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินสำคัญกว่าการกินอยู่ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินสำคัญกว่าการกินอยู่ ชาวยิวพวกเขาจะมักจะนิยมหาที่พักในที่ที่ปลอดภัย เนื่องจากพวกเขาต้องการที่จะหลบภัยหรือว่ามีประวัติการเดินทางจากอดีตที่ผ่านมาอันยาวนานนะคะ จากการจ่ายเพื่อที่พักและภาษีพวกเขาจะยินยอมจ่ายโดยที่ไม่อิดออดไม่รู้สึกตะกิดตะขวงนะคะ หรือไม่มีข้อแม้ที่จะจ่ายหรือที่จะซื้อที่พักดีๆที่จะเช่าที่พักดีๆนะคะ หากแต่ว่าเป็นการจ่ายเพื่อการกินอยู่การเลี้ยงชีพในวิถีชีวิตประจำวันทั่วไป พวกเขาจะประหยัดมากค่ะ จะประหยัดจะมัธยัสถ์จะอดออม จะใช้จ่ายอย่างรู้คุณค่าจะไม่สุรุ่ยสุร่ายหรือว่าฟุ่มเฟือยจนฝ่ายตรงข้ามอาจจะมองว่าชาวยิวเนี่ยขี้เหนียวหรือว่าเห็นแก่ตัวนั่นเอง ต่อมาข้อที่3ชาวยิวมีความเชื่อว่าเรื่องสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของมนุษย์ก็คือการหาเงิน เรื่องสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของมนุษย์ก็คือการหาเงิน เงินคือแสงสว่างที่สามารถสัมผัสได้ เงินคือพระเจ้าที่แท้จริง หรือว่าเงินคือพระเจ้าที่ปลอมตัวมา ที่สำคัญนะคะ เงินเนี่ย จะบ่งบอกถึงความสำเร็จของมนุษย์ได้อีกด้วย การหาเงินของชาวยิวส่วนใหญ่ในอดีตมีฐานคิดมาจากความไม่มั่นคง พวกเขาก็จะเริ่มค้าขายสิ่งมีค่าที่สุดที่สามารถเก็บง่ายที่สุด สามารถเคลื่อนย้ายได้เร็วที่สุด เพื่อการหลบหลีกหรือว่าการหลีกหนีนั่นเองนะคะ อย่างเช่นการค้าขายอัญมณี ค้าขายเครื่องเพชร พลอยทองเงินนาคเป็นต้นแบบนี้ค่ะ และเมื่อเดินทางเข้าไปอยู่ยังประเทศใดก็จะเข้าถึงชนชั้นผู้นำ มีการต่อรองเรื่องที่พักเรื่องความปลอดภัยเรื่องธุรกิจ การค้าการขายของต่างประเทศ การนำสิ่งมีค่าที่ติดตัวมา ก็จะใช้ได้สะดวกรวดเร็ว และก็เป็นที่ต้องการของชนชั้นผู้นำอีกด้วย ข้อที่ 4 ชาวยิวนะคะ เมื่อจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ จะศึกษาเรื่องนั้นก่อนอย่างละเอียดรอบคอบ รอบด้าน มุ่งมั่น และก็จริงจัง และเมื่อมั่นใจแล้วก็จะรีบจัดการดำเนินการโดยทันทีค่ะ โดยชาวยิวจะเห็นว่า คนมีความเสมอภาคในการหาเงิน ไม่มีการแบ่งว่าใครสูงกว่าหรือว่าต่ำกว่า อยู่ที่ว่าสายตาของใครจะแหลมคมมองเห็นโอกาสได้ดีกว่ากัน และก็เห็นว่าเงินที่ได้จากชนชั้นแบกหามหรือว่าชนชั้นนักธุรกิจ ก็ไม่ได้มีความแตกต่างกัน เงินที่ได้รับจากใคร ก็เงินนั้นก็มีมูลค่า และเงินมันก็มีคุณค่าในตัวของมันเองเสมอนะคะ ไม่ว่าจะได้รับจากมือของชนชั้นกรรมกร หรือว่าชนชั้นกลางก็ตาม เงินมันคือสิ่งที่ก่อให้เกิดความปลื้มใจได้ทุกครั้งไม่มีเปลี่ยนแปลง ต่อมาข้อที่ 5 ชาวยิวชอบตัวเลขเป็นชีวิตจิตใจ และก็ยังสอนลูกหลานให้คิดเป็นตัวเลขอีกด้วยนะคะ อย่างเวลาว่าง เขาก็จะพากันเข้าโบสถ์แล้วก็มักจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการค้าการขาย พูดคุยถึงอุณหภูมิ เขาไม่ถามนะว่า วันนี้อากาศร้อนไหมเย็นไหม แต่เขาจะถามในลักษณะว่าวันนี้อุณหภูมิกี่องศา และต่อมานะคะ ตัวเลขนี้คือตัวเลขที่สำคัญมากแล้วก็นิยมใช้กันก็คือตัวเลข 78 ต่อ 22 78 ต่อ 22 หมายถึงอะไร อันนี้คืออัตราส่วนต่างๆของการค้าขายค่ะ ที่เขาสอนกันมาตั้งแต่โบราณแล้วนะคะ มีวิธีในการเทียบโดยการเขียนสี่เหลี่ยมจัตุรัส 1 รูปภาพออกมา แล้วก็เขียนวงกลมทับข้างในเส้นสี่เหลี่ยมนั้น ไอ้ส่วนที่อยู่นอกวงกลม คือส่วนที่ชาวยิวกำหนดให้เท่ากับ 22 ส่วนภายในวงกลมคือ 78 อัตราส่วนนี้ใช้ได้กับหลากหลายเรื่องมากค่ะ เมื่อนำมาใช้ในการกำหนดด้านการค้าขาย ก็อย่างเช่น มีเครื่องเขียนอยู่ 100% หรือว่า 100 ชนิด เครื่องเขียนที่ขายดีมากจำนวน 22% 22% เท่านั้นที่ขายดี ที่เหลืออีก 78% ขายได้เรื่อยๆค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ หลักการนี้หรือกฎนี้ ปัจจุบันนี้ ก็คือนำมาปรับใช้กันหลากหลายนะคะ แต่ก็ได้ปรับสัดส่วนให้ใกล้เคียงหรือว่าเข้าใจได้ง่ายขึ้น ก็คือหลัก 80 ต่อ 20 ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ดูไม่ได้แตกต่างกันกับของชาวยิวสักเท่าไหร่ ก็พออนุโลมได้ใช่ไหมคะ ต่อมาข้อที่ 6 ชาวยิวเขาจะไม่นิยมเก็บเงินไว้กับธนาคาร แต่จะนำเงินไปลงทุนในทรัพย์สินแทน นั่นก็เพราะว่าภูมิหลังเดิมที่กล่าวถึงมาส่วนหนึ่ง ส่วนอีกส่วนหนึ่งค่ะ ก็เพราะมองเห็นว่าเงินที่นำไปฝากธนาคารนั้น ได้ดอกเบี้ยน้อยมาก การนำเงินไปลงทุนในทรัพย์สินอย่างอื่น อย่างเช่นอสังหาหุ้น อัญมณีทอง เงิน หรือว่าการปล่อยกู้นอกระบบ หรือว่าการค้าขาย ก็ย่อมได้กำไรมากกว่าหลายเท่าตัว ชาวยิวเขามองเห็นความต่างตรงนี้ค่ะ จึงไม่นิยมนำเงินไปฝากหรือว่าเก็บไว้ในธนาคารนั่นเอง ต่อมาข้อที่ 7 เขาจะเน้นการขายของให้กับคนรวยและผู้หญิง คนรวยในที่นี้หมายถึงเน้นการทำธุรกิจที่สนองความต้องการหรือตัณหานั่นเองนะคะ เพราะคนกลุ่มนี้มีเงินมาก กลุ่มชนชั้นกลางหรือเศรษฐีที่พร้อมจะยอมจ่ายเพื่อสนองอารมณ์มากกว่าสนองความจำเป็นพื้นฐานหรือปัจจัย 4 ส่วนผู้หญิงนั้นค่ะ ชาวยิวมองว่า ผู้หญิงมีเงิน เป็นแม่บ้านที่เป็นคนเก็บเงิน ผู้ชายเป็นคนทำงาน เป็นคนหาเงิน พอได้เงินมาก็จะเอาไปให้ผู้หญิงเก็บไว้ ให้ผู้หญิงบริหารจัดการอะไรแบบนี้ค่ะ การทำธุรกิจกับผู้หญิง จึงมุ่งเน้นไปที่ความสวยความงามเป็นหลัก อย่างเช่น เครื่องแต่งกายที่หรูหรา เครื่องสำอางอาหารเสริม ผลิตภัณฑ์ลดความอ้วน หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เกี่ยวกับความสวยความงามของผู้หญิง เมื่อลองนำทั้งสองอย่างมารวมกัน ก็จะเกิดเป็นสิ่งเลอค่า อย่างเช่น ชุด ที่ประดับไปด้วยเพชร ทับทิมสร้อยคอฝังเพชร ฝังพลอยนาฬิกาโรเล็กฝังเพชรอะไรแบบนี้เป็นต้นค่ะ ต่อมาข้อที่8ชาวยิวเขาไม่นิยมทิ้งทรัพย์สมบัติเอาไว้ให้ลูกหลานนะนอกจากคำสอนหรือว่าหลักคิดในการทำธุรกิจหรือว่าสร้างอาชีพ เขาบอกว่าการเอาเวลากับแรงงานไปแลกกับเงินนั้น โง่มาก เพราะแรงกับเวลามีอยู่อย่างจำกัดดังนั้นควรที่จะเอาเวลากับแรงไปบริหารคนแล้วก็ให้เกิดเงินกลับมา ทรัพย์สมบัติเพียงประการเดียวของลูก คือปัญญา ทรัพย์สมบัติเพียงประการเดียวของลูกที่มีอยู่คือสติปัญญา เมื่อคนอื่นบอกว่า1กับ1 1บวก1เท่ากับ2ลูกจะต้องหาทางคิดให้มากกว่า2ให้ได้ ยกตัวอย่าง เมื่อปี 1974 หรือว่าคศ 2517 รัฐบาลสหรัฐได้จัดให้มีการบูรณะซ่อมแซมอนุสาวรีย์เทพีเสรีภาพใหม่ แล้วหลังจากเสร็จแล้วเนี่ย ส่งผลให้มีขยะกองโตไม่ว่าจะเป็นทั้งน็อตทองแดงเศษไม้เศษฝุ่นผงเต็มไปหมดเลย ก็หาคนมาประมูลแล้วก็รับรีไซเคิลยากมาก ชายหนุ่มชาวยิวคนหนึ่งค่ะ กำลังมองหาช่องทางในการทำธุรกิจที่ต่างประเทศอยู่พอดี พอรู้ข่าวนี้ก็รีบตีตั๋วเครื่องบินกลับทันที พอมาถึงสหรัฐก็รีบอาสาเข้าไปประมูลกับรัฐบาลในราคาที่พอตกลงกันได้ แล้วหลังจากที่เซ็นสัญญากันเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็เริ่มรวบรวมคนมาช่วยคัดแยกขยะออกเป็นหมวดๆค่ะโดยให้นำเศษทองแดงไปหลอมทำเป็นรูปจำลองอนุสาวรีย์ขนาดเล็กให้นำเศษไม้มาทำเป็นฐานของอนุสาวรีย์ขอบเศษทองแดงและอลูมิเนียมก็ให้นำมาทำเป็นกุญแจจัตุรัสไทม์สแควร์ส่วนฝุ่นละอองที่ขัดแล้วก็ปัดเป่ามาจากอนุสาวรีย์ใหญ่นะคะมันก็จะเปล่งประกายระยิบระยับใช่ไหมก็ให้คนเนี่ย ไปรวบรวมแล้วก็เอาไปขายให้กับร้านขายดอกไม้ค่ะเศษขยะกองโตจากการคัดแยกประเภทและนำกลับมาสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆเหล่านี้ค่ะถูกนำไปจำหน่ายในราคาที่สูงกว่าเดิมหลายพันหลายหมื่นเท่าแถมยังไม่พอกับความต้องการของตลาดด้านการท่องเที่ยวอีกด้วย ภายในระยะเวลาไม่ถึง3เดือน ชายหนุ่มชาวยิวคนนี้สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับขยะกองโตจนมีมูลค่าสูงถึง 3.5 ล้านดอลลาร์ คิดแบบยิวทำแบบญี่ปุ่น นี่เป็นเคล็ดลับที่คุณสามารถนำเอาไปใช้เพื่อเป็นการเป็นเศรษฐีที่รวยและก็มีความสุข ทำยังไง ทำไมต้องคิดแบบยิวแล้วทำแบบญี่ปุ่น มาดูเคล็ดลับกันดีกว่านะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยคือเขามียอดขายทะลุไปถึง3ล้านเล่มเลยนะคะในญี่ปุ่น ซึ่งก็นับว่าเป็นปรากฏการณ์ที่โดดเด่นและก็น่าสนใจ แค่ชื่อปกเนี่ยก็อยากจะหยิบขึ้นมาอ่านแล้วจริงไหมคะ คิดแบบยิวทำแบบญี่ปุ่น ซึ่ง ฟังแล้วดูท้าทายอยากรู้อยากเห็นเคล็ดลับมาก ก็ ขึ้นชื่อว่ายิวเนี่ย ชาวยิวย่อมรับรู้กันนะคะว่าเขามีความคิดที่หลักแหลมมองการไกลและก็ตัดสินใจได้แบบเฉียบคม ส่วนชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็มีเอกลักษณ์ในความมุ่งมั่นจริงจังละเอียดรอบคอบแล้วก็มีจิตวิญญาณของนักสู้นั่นเอง ค่ะทีนี้เรามาดูวิทยายุทธหรือว่าเคล็ดลับในการเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จที่ผู้เขียนเขาได้ถ่ายทอดมีอยู่ด้วยกัน3องค์ประกอบด้วยกันนะคะข้อที่1เมื่อตั้งใจที่จะทำอะไรจะต้องมีการวางแผนเพื่อที่จะทำให้สำเร็จตามเป้าหมาย ข้อที่2ลงมือทำตามแผนที่กำหนดเอาไว้ข้อที่3จะต้องมีใจที่มุ่งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะทำให้สำเร็จโดยที่ไม่หวั่นเกรงว่าจะทำได้หรือว่าทำไม่ได้นั่นเองนะคะ เพราะคนที่จะประสบความสำเร็จเขาจะมองสภาพสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องตามความเป็นจริงตามเนื้อแท้ของสิ่งต่างๆโดยขจัดความกลัวความวิตกกังวลอคติและก็ไม่คิดไปเองซึ่งก็สามารถเรียนรู้จากเคล็ดลับทั้ง17ประการดังต่อไปนี้นะคะ เคล็ดลับที่1รู้จักกลไกของสังคม ไม่ใช่ว่าแค่ขยันและทำงานหนักแล้วจะมีโอกาสเป็นเศรษฐีได้ เพราะในความจริงคนที่ยุ่งและก็ทำงานหนักที่สุดเนี่ยกลับมีรายได้น้อยที่สุดและทำไมคนอายุเท่ากันจึงหาเงินได้ไม่เท่ากันล่ะคะ คำตอบก็คือว่าระดับชั้นในระบบการบริหารและระดับคุณค่าของงานนั่นเอง กติกามีอยู่ว่า ค่าตอบแทนที่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณและคุณภาพของผลงาน ค่าตอบแทนที่ได้มันขึ้นอยู่กับปริมาณและคุณภาพของผลงานคนที่รักงานและก็สร้างสรรค์คุณภาพผลงานที่มีคุณค่าให้แก่ลูกค้า คนพวกนี้ค่ะจะประสบความสำเร็จและก็มีความสุขกับงานมากกว่าคนที่คิดแต่เรื่องเงินคิดแต่เรื่องค่าตอบแทน โลกทุกวันนี้เนี่ย คนที่จะเป็นเศรษฐีได้จะต้องมอบความสุขหรือว่าสร้างคุณค่าให้กับคนอื่น โลกทุกวันนี้คนที่จะเป็นเศรษฐีได้จะต้องมอบความสุขหรือว่าจะต้องสร้างคุณค่าให้กับคนอื่นนั่นเองนะคะเพราะจะเกิดเครือข่ายทางธุรกิจที่สนับสนุนก่อให้เกิดรายได้เข้ามาไม่หยุดนั่นเอง เคล็ดลับข้อที่2รู้จักตัวเองและก็ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ทำงานในสิ่งที่ชอบมากขนาดที่แบบโอ้ยทุ่มเททั้งชีวิตจิตใจสามารถทุ่มเทให้ได้ทั้งชีวิตและจิตใจเลยนะคะนี่คือหนทางสู่ความสำเร็จและมีความสุขไปด้วยนั่นเอง การทำสิ่งที่ชอบจะเกิดพลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและก็จะได้พบกับคนที่น่าทึ่งรวมถึงโอกาสดีๆก็จะถูกพาเข้ามาหาเราอย่างไม่ขาดสายเลยนั่นเอง ไม่ต้องรอจนพบสิ่งที่ชอบนะคะ ไม่ต้องรอจนพบเจอสิ่งที่ชอบ แต่ให้รักในสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ทำมันให้ดีค่ะ ทำมันให้เต็มที่ด้วยความรัก กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ทำมันให้เกิดผลงานที่ดี จังหวะดีๆ สิ่งดีๆ มันจะเกิดขึ้นตามมาเองค่ะ ต่อมาเคล็ดลับที่ 3 เพิ่มพลังสัญชาตญาณ ฝึกการมองตนเองและก็สิ่งต่างๆ ให้แตกฉาน คุณจะต้องรู้จักคาดการณ์กระแสสังคม กระแสการเงิน เศรษฐีเขาจะใช้ประสาทสัมผัสและสัญชาตญาณในการอ่านกระแสผนวกกับประสบการณ์ และก็สามารถสรุปเป็นบทเรียนได้ จำเอาไว้นะคะว่า ชีวิตของคุณจะเป็นยังไง ขึ้นอยู่กับคนที่คุณคบหา ชีวิตของคุณจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับคนที่คุณคบหา จึงจะต้องอ่านคนที่คบให้ออกด้วย ต้องอ่านให้ออกภายใน 5 นาทีนะคะ ในอนาคตการที่จะสร้างทีมงานก็ต้องมองให้ออกว่าเขาเหมาะกับงานอะไรงานประเภทไหน นี่คือคุณสมบัติพิเศษเช่นกัน ต่อมาเคล็ดลับที่ 4 ตระหนักถึงพลังอารมณ์และความคิด ถ้าอยากจะมีชีวิตที่ดีก็จะต้องหมั่นคิดและก็จดจ่อแต่เรื่องดีๆ เพราะสิ่งที่คิดมันจะมีผลต่อการกระทำและมันก็จะเกิดผลในชีวิตด้วยเช่นกัน จงเขียนสิ่งที่คิดลงบนกระดาษดูค่ะ จงเขียนสิ่งที่คุณคิดลงบนกระดาษ เพื่อให้เห็นชัดว่ากำลังคิดหรือว่ารู้สึกยังไง ความคิดที่ดีก็ให้เก็บเอาไว้ แต่ถ้าอะไรที่รู้สึกว่ามันไม่ดี ก็ตัดสิ่งนั้นออกไปซะ คนที่มีความสุขคือคนที่ใช้ชีวิตด้วยความศรัทธา ต่อมาเคล็ดลับข้อที่ 5 จงเป็นยอดนักขายค่ะ ถ้าคุณอยากจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ สิ่งสำคัญที่สุดคือความเป็นนักขายนะคะ พนักงานที่ขายเก่งๆ ก็สามารถทำให้ลูกค้าไปแนะนำต่อให้กับคนใกล้ชิดมาเป็นลูกค้าต่อได้ สิ่งสำคัญที่สุดเวลาขายของคือจะต้องคิดว่าขายได้ และก็จินตนาการว่าลูกค้าเนี่ยปลื้มกับสินค้าและบริการของเรา ต่อมาเคล็ดลับข้อที่ 6 คือการเป็นอัจฉริยะในด้านการพูดนะคะ การเพิ่มพูนทักษะการสื่อสารเนี่ยเป็นทางลัดสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอน จงพูดแต่ความจริง และอย่าพูดในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้คิดหรือว่ารู้สึกจริงๆ จะต้องระวังการพูดติดปาก คำพูดที่พูดเป็นประจำเนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นจึงควรพูดแต่คำที่ดี ความเห็นอกเห็นใจ ความรักมิตรภาพ สิ่งที่ดีค่ะ พูดออกไป เคล็ดลับข้อที่ 7 จงใช้เครือข่ายหรือว่า connection ให้เกิดประโยชน์ เครือข่ายคนรู้จักหรือว่า connection นะคะ มีส่วนในการส่งเสริมหรือว่าเอื้อให้เกิดโอกาสทางธุรกิจได้มาก การปรารถนาให้กับคนอื่นพบเจอเรื่องดีๆ คือเคล็ดลับที่ดีที่สุดในการสร้างมิตรภาพ เคล็ดลับข้อที่ 8 เรียนรู้กฎของเงิน รู้จักสร้างสมดุลของความรู้เรื่องเงิน และก็ทัศนคติเรื่องเงิน ถ้าอยากมีเงินและก็อยากจะมีความสุข จงเติมพลังด้านบวกลงไปในเงินค่ะ ต่อมาเคล็ดลับข้อที่ 9 จงมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ยิ่งทำให้คนอื่นพึงพอใจมากเท่าไหร่ เราก็จะได้รับเงินมากขึ้นเท่านั้น ธุรกิจคือการนำเสนอสินค้าหรือว่าบริการที่มีคุณค่ามากพอให้กับคนอื่นยอมจ่ายเงินซื้อนั่นเองนะคะ เคล็ดลับข้อที่ 10 ฝึกใช้ตะเกียงวิเศษของอลาดิน เป็นยังไง ก็คือว่าเราจะต้องตั้งเป้าหมายชีวิต จะต้องบอกให้ชัดว่าอยากได้อะไร อยากได้อะไร อยากได้แบบไหน เขียนรายการที่เราต้องทำ แล้วก็ทำตามที่เราเขียนด้วย เคล็ดลับข้อที่ 11 จงขอความช่วยเหลือจากคนอื่น คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย จะทำให้คนที่สนับสนุนรู้ว่า ที่เขามีทุกวันนี้ได้ เพราะว่าคุณช่วยเอาไว้ เขาจะได้ปลื้มไง แล้วก็เขาจะได้ รู้สึกอยากจะหนุนคุณต่ออย่างเงี้ยค่ะ จงขอความร่วมมือจากคนที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเท่านั้น ต่อมาเคล็ดลับข้อที่ 12 เข้าใจคุณค่าของการมีคู่ชีวิต ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสามีภรรยาเป็นปัจจัยที่สำคัญมากเลยนะคะ เป็นปัจจัยที่สำคัญมาก ก็จงหาให้เจอคือ ถ้าจะแต่งงานจะเลือกใครมาเป็นคู่ชีวิตสักคนก็ต้องเลือกให้ ดี เพราะเรา จะต้องใช้ชีวิตร่วมกับเขาไป แทบจะตลอดอะ เลือกผิดชีวิต เปลี่ยนนะคะ ต่อมาเคล็ดลับข้อที่ 13 สร้างจิตสำนึกเศรษฐีค่ะ ยิ่งวาดภาพตัวเองในใจให้ดูดีเท่าไหร่ ก็ยิ่งดึงดูดความสุข ดึงดูดความสำเร็จ และก็ความมั่งคั่งเข้ามามากเท่านั้นนะคะ ต่อมาเคล็ดลับที่ 14 กล้าตัดสินใจ และก็ลงมือทำ สร้างนิสัยการตัดสินใจที่ดี แน่วแน่ และก็ชัดเจน เคล็ดลับที่ 15 รู้จักรับมือกับความล้มเหลว สิ่งที่วัดว่าใครประสบความสำเร็จ ไม่ใช่การไม่เคยล้มเหลวนะคะ แต่คือพลังใจที่ลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้งต่างหาก เคล็ดลับข้อที่ 16 ก็คือมีความฝันค่ะ การมีความฝันมันเป็นอะไรที่จำเป็นมากนะคะ ต่อการประสบความสำเร็จและการมีความสุข เคล็ดลับข้อที่ 17 ยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ชีวิตจะดีหรือว่าร้ายขึ้นอยู่กับการตีความสิ่งที่เกิดขึ้น และควรนำประสบการณ์มาใช้ให้มันเป็นประโยชน์ ผู้เขียนเนี่ย เขาเมื่ออายุตอนประมาณ 20 ขณะที่ เขารับการถ่ายทอดหลักคิด แบบยิว ที่บอกให้เขาเขียนรายการที่ฝันที่เขาอยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็น จงเขียนออกมา แล้วก็ทำให้มันเกิดขึ้น และน่าแปลกใจมากสิ่งที่เขาวาดฝันไว้ทั้งหมดนั้นเป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นการได้ทำงานที่ตัวเองชอบการเป็นเจ้าของบริษัทหลากหลายแห่งการหลุดพ้นจากงานที่จำเจเกษียณอายุงานก่อนอายุ 30 ปีแล้วก็ได้แต่งงานกับผู้หญิงในฝันได้เลี้ยงลูกๆอย่างมีความสุข สรุปนะคะ การมีความสุขได้จำเป็นจะต้องมี3กุญแจต้องมีกุญแจ3ดอกด้วยกันก็คือ ข้อที่1รู้จักตัวเอง ข้อที่2ตามหาสิ่งที่ตัวเองชอบ และข้อที่3คือการรักตัวเองและคนรอบข้างค่ะ สรุปเลยนะคะอีกทีถ้าอยากจะประสบความสำเร็จข้อ1เลือกเพื่อน เพื่อนที่คุณคบค่ะ ข้อที่2หนังสือที่อ่านข้อที่3การตั้งเป้าหมายเวลาเราตั้งเป้าหมายเราจะต้องกำหนดระยะเวลาของความฝันด้วยนะคะ อย่างเช่น ฉันจะมีซุปเปอร์คาร์ยี่ห้อโน้นยี่ห้อนี้รุ่นโน้นรุ่นนี้อยากได้ในปีนั้นปีนี้เดือนนี้เดือนที่เท่าไหร่วันที่อะไร ลองจินตนาการภาพในหัวของเราจะต้องจินตนาการให้มันชัดเจนที่สุดแล้วก็ค่อยๆย่อยรายละเอียดลงมาตามขั้นตามตอนที่เราได้วางไว้ค่ะ แต่จะต้องฝันให้ใหญ่ไว้ก่อนนะคะและลงมือทำมันอย่างจริงจัง